คุณผู้ชมคะแม้ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อในประเทศจะอยู่ที่หลักพันต่อวัน แต่นั่นคงจะไม่ใช่อุปสรรคสำหรับการเปิดประเทศที่นำร่องผ่านโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ค่ะ แต่อีกด้านหนึ่งรายได้ของภูเก็ตเนี่ยมาจากคนต่างพื้นที่ต่างประเทศซะเป็นส่วนใหญ่คุณนันที่นี่แล้วแบบนี้ผู้ประกอบการเขาจะไม่กังวลใจกันหรอคะ
คือจริงๆแล้วเรื่องของโครงสร้างการนำเข้านักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยก็พูดกันไปเยอะนะคะแต่อยากจะขอความชัดเจนเรื่องเงื่อนไขอีกสักนิดนึงรอตกผลึกอยู่นะคะซึ่งวันนี้มีการคุยกันด้วยแล้วก็ทางททท.ค่ะจะนำเงื่อนไขต่างๆเหล่านี้แหละค่ะเข้าสู่ที่ประชุมสบส.เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติค่ะ นับถอยหลังอีก 28 วันนะคะเปิดเมืองภูเก็ตนำร่องรับนักท่องเที่ยวที่ได้รับวัคซีนป้องกันโควิด -19 ครบ 2 โดสและมีผลตรวจเป็นลบค่ะไม่ต้องกักตัวนะคะและหากอยู่ในภูเก็ตแล้วอย่างน้อย 7 วันสามารถเดินทางออกนอกพื้นที่ได้ค่ะโดยนักท่องเที่ยวต่างชาติกลุ่มแรกนะคะที่จะเข้ามาขอเน้นกลุ่มที่เสี่ยงต่ำก่อนค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะตั้งเป้าว่าตลอดไตรมาสที่ 3 ของปีนี้นะคะจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าภูเก็ตค่ะ 129,000 คนนะคะคิดเป็นรายได้กลมๆค่ะประมาณ 11,000 ล้านบาทนะคะเน้นใครบ้างก็คือนักท่องเที่ยวที่กำลังซื้อสูงค่ะหรือว่าใช้จ่ายต่อหัวนะคะ 120,000 ถึง 150,000 บาทค่ะแล้วก็เป้าหมายแรกเนี่ยนะคะจะอยู่ที่นักท่องเที่ยวชาวสหรัฐค่ะยุโรปแล้วก็อิสราเอลนะคะผ่านเที่ยวบินตรงยังภูเก็ตเท่านั้นค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะที่จะทำให้เปิดเมืองได้ต้องฉีดวัคซีนให้ได้70%ของประชากรใช่ไหมคะมาดูแผนการฉีดวัคซีนของภูเก็ตค่ะแบ่งเป็น 4 กลุ่มด้วยกันนะคะกลุ่มใหญ่ที่สุดก็คือตามทะเบียนราษฎร์ 310,000 คนค่ะถัดมาก็คือแรงงานในธุรกิจการท่องเที่ยวนั่นเองนะคะซึ่งต้องฉีดทุกคนนะคะและเมื่อรวม 4 กลุ่มนี้ค่ะนั่นแปลว่าภูเก็ตจะต้องมีคนที่ได้รับวัคซีน 466,000 คนนั่นเองค่ะ
เราได้ดำเนินการฉีดวัคซีนมาตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนเป็นต้นมานะครับจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยฉีดไปแล้วประมาณ
ค่ะ
50 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในกลุ่มเนี่ยก็ทยอยฉีดกันไปโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นคนในภูเก็ตแท้ๆเนี่ยนะครับคนอยู่ในประชากรภูเก็ตเนี่ยประมาณ 56% นะครับแล้วเป็นคนที่อยู่เป็นประชากรแฝงนะครับ
อืม
80 กว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นคนที่ต่างด้าวนะครับ จะเริ่มทยอยฉีดวันที่ 3 นะครับ มะรืนนี้แหละครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้กำลังลงทะเบียนแล้วก็จัดระบบการฉีดนะครับแล้วก็เรามีศูนย์ฉีดวัคซีนทั้งหมด 6 ศูนย์นะครับ
นอกจากการกระจายวัคซีนแล้วก็ต้องเตรียมความพร้อมด้านต่างๆนะคะทั้งพนักงานบริการบุคลากรด้านการแพทย์รวมถึงจะต้องลดจำนวนผู้ติดเชื้อให้เข้าใกล้กับศูนย์มากที่สุดค่ะวันนี้ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะไปรับฟังข้อเสนอจากผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว 11 กลุ่มอาชีพค่ะเรื่องของการเปิดแผนรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินี่แหละค่ะนักธุรกิจส่วนใหญ่เห็นด้วยนะคะกับการเปิดเมืองแม้ว่ายังกังวลกับการแพร่ระบาดระลอก 4 ค่ะ
สำคัญก็คือในเรื่องของแผนการเดินหน้าการเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับซึ่งก็สืบเนื่องมาจากการประชุมเมื่อวันที่ 26 มีนาคมนะครับซึ่งเราต้องทำรายละเอียดในการแผนในการเปิดประเทศเปิดเมืองนะครับเพื่อนำรายงานของสู่สบสต่อไปนะครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมาได้มีการทำงานอย่างต่อเนื่องทั้งในส่วนของการที่จะทำเรื่องแผนกระจายวัคซีนซึ่งภูเก็ตก็ทำได้ดีมากๆนะครับสามารถที่จะคาดว่าจะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้เสร็จนะครับภายในเดือนนี้
เราโดนคำถามมาเยอะจากต่างประเทศนะครับว่า เงื่อนไขเดินทางเข้าคืออะไรจะต้องทำอะไรแบบไหนอย่างไร แต่อีก 28 วันจะ 1 กรกฎาคมแปลว่าอีก 28 วันจะมีคนมาคนเหล่านั้นยังไม่รู้เรื่องเลยครับว่าต้องทำอะไรซึ่งเราก็ตอบไม่ได้การที่เราตอบไม่ได้ก็ไม่ใช่เพราะว่าเราตัดสินใจเองไม่ได้ก็ด้วยเรื่องของ หน้าที่หรืออำนาจในเราไม่มีทำ บางเรื่องเป็นเรื่องเกินพื้นที่ไปแล้วครับ
สำนักงานททท.ในต่างประเทศของไทยกำลังสอบถามความเห็นของผู้ประกอบการต่างชาตินะคะ ส่วนใหญ่ก็คืออยากจะเดินทางมาละค่ะ แต่ก็มีคำถามเหมือนกัน อย่างเช่นในฝั่งของรัสเซียนะคะ เขาก็อยากจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนค่ะ เกี่ยวกับการเดินทางเข้ามา รวมถึงว่าการเข้ามาแล้วเนี่ยมีการรับรองวัคซีนรัสเซียสปุตนิกวีด้วยหรือไม่นะคะในขณะเดียวกันค่ะ สายการบินต่างๆ เริ่มมีการปรับแผนการบินแล้วนะคะ อย่างเช่นการบินไทยค่ะจะบินสู่ภูเก็ต1เที่ยวบินต่อสัปดาห์นะคะ เริ่ม 1 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปค่ะเอมิเรตส์นะคะเปิดเส้นทางบินดูไบภูเก็ต 4 เที่ยวบินต่อสัปดาห์นะคะสิงคโปร์แอร์ไลน์ค่ะเส้นทางสิงคโปร์ภูเก็ตจะเพิ่มเป็น 2 เที่ยวบินต่อสัปดาห์นะคะ แล้วก็สายการบินอิสราเอลค่ะมีแผนเปิดบินเข้าภูเก็ตเป็นครั้งแรกทุกวันนะคะ วันละ 1 เที่ยวบินค่ะ ผู้ว่าการททท.นะคะย้ำว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ค่ะไม่ได้หมายถึงการรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเท่านั้นนะคะแต่หมายถึงคนไทยด้วยค่ะแล้วก็การเปิดเมืองภูเก็ตครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่การกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเดียวไม่ใช่การกระตุ้นเศรษฐกิจของภูเก็ตอย่างเดียวนะคะแต่เป็นการเดิมพันการเปิดประเทศของไทยอย่างที่บอกไปนะคะว่าตอนนี้เนี่ยบาหลีกำลังจะเปิดเมืองเช่นกันไทม์ไลน์ชนกับไทยเลยค่ะวัดใจกันเลยค่ะว่าคราวนี้นักท่องเที่ยวจะไปที่ไหนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณนันทินีค่ะ
ขอบคุณค่ะ